JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านสวยอีกแล้วนะคะทุกท่านมีให้ชมกันในทุกวันเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดติดตาม JK โนไว้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะเราพามาชมเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องโถงรับแขก มีห้องครัว ห้องเก็บของค่ะ และมีโรงจอดรถด้วยนะคะ พื้นที่ใช้สอย 78 ตารางเมตรค่ะ อยู่บนพื้นที่ดินขนาด 159 ตารางวา กว้างมากๆนะคะ ลงสวนได้สบายเลยค่ะ หรือจะทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม มีพื้นที่ให้ทำได้สบายเลยค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ค่ะ รับลมโชยสบายๆเย็นๆเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านสวนเอก ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ ชนแดนติดกับอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นเขตรอยต่อนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้โลตัสบางเลน อยู่ใกล้ตลาดน้ำวัดลำพญา อยู่ใกล้ตลาดน้ำทุ่งบัวแดง อยู่ใกล้เทศบาลไทรน้อยนะคะ ราคาแปลงนี้ 2,200,000 บาทค่ะ แถมแอร์ ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี ชุดครัวพร้อมที่ล้างจาน อุปกรณ์ทำสวน เครื่องตัดหญ้า และเรืออีก1ลำด้วยนะคะ สวยมากค่ะทุกท่านหลังนี้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ติดต่อเจรจานัดหมายไปชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจ สำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ